สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พบกับเฮาสองคนอีกแล้วน้ำกับแววเด้อจ้าที่ช่องตั้งวงกัน Channel มื้อนี้ก็สิพามากินตำกุ้งสดแซ่บๆเด้อพี่น้อง
เอาผักของพี่น้องมีมีแตงกวาแล้วก็มีผัก ผักผักคอสหรือเปล่านี่พี่น้อง ไม่ค่อยรู้จักที่กันแล้วก็มี
หนังไก
หนังไก่แล้วก็ข้าวปุ้น
่ อืมแล้วก็ถั่วพูเด้อพี่น้องแล้วก็ ต้มยำ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ แม่นต้มยำหัวกุ้งเพราะว่าเฮาใส่ทุกส่วนให้มีประโยชน์พี่น้อง <laughs> บ่เว้าหลายพี่น้องกะมาแซ่บๆนำกันเลยจ้า อืม อ่ะ
แซ่บเบิดตอนนี้หิว
ไม่อยากใส่มือนะ ตำบักหุ่งมันต้องใส่มือต่อ อืมพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ อืม
นี่พี่น้อง หนังไก่ว่ะ
กรอบปะ
อืม
มื้อนี้ก็เฮ็ดเองซุอย่างเด้อพี่น้องยกเว้นหนังไก่ <laughs> หนังไก่ซื้อเอา
นี่กุ้ง
อืม ตัวใหญ่ฮะ
อืม
ต้มยำก็แซ่บเด้อ
แซ่บทุกอย่าง
แม่น
เดี๋ยวชิมก่อนนะแซ่บบ่
เป็นจั่งใด
อือหือ แป้ว มันแป้วไม่ไหวเลย
ตอนแรกเผ็ดแห้งดิ ก็เลยอั่น ใส่บักขามเปียกแหม ไปอีกก้อนน้อยๆดอก
น้อยๆดีว่ะ
อืมค่ะ
อืม
ผู้ใดยังบ่กินข้าวก็มาเด้อพี่น้องมาหาแนวซุ่มมากินเนาะ
อืมหาแนวมากินนำกันพี่น้องมาซุ่ม
มันซุ่มไก่ปะ มันคนละซุ่ม
ซุ่มไฮโล
อื้อหือตำรวจจับเลยนะ
อืมมา มาเพราะว่ามันแป้วพี่น้อง
มันแป้ว อืมชอบ
อ๋อเปรี้ยวอีหลี ว่ามันเปรี้ยวปะ
อืม <laughs> ที่แรกเห็ดเห็ดบักคักเลยเลยว่าย่านกินบ่ได้ก็เลย
เดี๋ยวเอาปะ
อืมลองใส่บักนาวนะหน่อยนึง
เอาหน่อยนึง
<laughs> หน่อยนึง บ่บ่คิดว่าอันบักขามเปียกอันใส่หน่อยเดียวมันจะเปรี้ยวแฮงนะ
มะขามเปียกเนาะ
อืม อืม ชอบ
กับยำแบบพอมันแป้ว
อืม ถ้าพี่น้องบ่ค่อยเห็นเฮาลงคลิปช่วงนี้เฮาแบบ งานหลายแหมพี่น้อง คนหนึ่งก็สิใกล้เรียนจบแล้วเนาะส่วนนี้ก็ได้เข้าแต่กะกะบ่ายได้บ่ได้มีเวลาตรงกันถ่ายคลิปล่ะ
เวลามันคนละขวด
แม่น
มัน คนละหม่องไปงานคนละที
อืม
อ่า ด่าสุดๆกินหมกแตงก็ตำบักหุ่ง
เอาเวลามันตรงกันเฮาก็สิได้เฮ็ดซุมื้อเนาะ ลงซุมื้อ อาทิตย์หนึ่งก็สิพยายามลงสามคลิปเนาะ
อืมงานต่
อืมอย่างต่ำสามคลิป เดี๋ยวพี่น้องคิดฮอด
ำผู้ใดนอกจากกินหอย มีอยู่บ่ล่ะ ไอ้พวกเด็กกระโปรงพวกนี้อืม อืมเอาบ่
อืม ทั้งเขาทั้งข้าวปุ้นบัดท่านี้ อิ่ม
ยิ้มหอดมืออื่น
<laughs> งาม
ตื่นมาไปเฮ็ดหน้าที่ของเขาต่อ
อืม
พรุ่งนี้จะตื่นเช้าหน่อย เดี๋ยว อาจารย์จะมาสัมมนา
ไปเศร้าเลยว่ะมื้อนี้
อืม
อืม
มื้อเขากะได้
เศร้า
อืม ลองห้ากะปูเจ็ดโมง
อืม
ความรู้สึกมันจะได้ตื่นก่อนอ่ะ
อืม ธรรมดานะ คนนั้นหูเมื่อง่ายกับคนนอนหลับสนิทเนาะ
พอความรู้สึกเร็ว
อ๋อ อืมหอม
ตื่นตัวตลอดเวลา อืม กรอบมาก
หมึกแตง
อืม
ถั่วพูอ่อน
กินแล้วสองอันแล้ว
ๆเนาะ สำหรับผู้ใดเรียกร้องคลิปอันตำกุ้งผ่านเฮ็ดให้ได้เด้อพี่น้อง ฝากกดตาม
กดติดตาม
ใช่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยจ้า
เราเป็นกำลังใจให้เขาสองคน
นอน เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ
เนี่ย
หลายครั้ง
กุ้งอะหลายแห้ง
ซื้อครึ่งโลนี่เนี่ยได้หลายหลาย
อืม พี่น้อง
กะว่าสิซื้อโลนึง ย่างกินบ่หมด
ใจเย็นๆเนาะ
อืม โอ้ตำบักหุ่งแซ่บแฮงพี่น้อง เส้นบักหุ่งเบิดละ เหลือแต่กุ้ง บ่ได้บ่ได้ขูดหน่อยเนี่ยเนาะขูดขูดหลาวอีกอุ้ย
หลายอยู่
หลายหลาวเลย
ผักคอสพี่ตา
อืมส่วนน้ำปลาร้าน้ำปลาร้านัวแห้งเด้อพี่น้อง
นัวนัวนัว
อ่า
ใจเย็นนะ
อืม ครับ
นี่ ถึงกำลังประแดกพี่น้อง
อืม อืม อืม
อู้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 
แซ่บมาก
อืม น้ำปลาแดกกระแซ่บพี่น้อง
อืม โหเริ่มเผ็ดละ ที่แรกบอกว่าบ่เผ็ด เอาละ
เป็นหยัง
เอามาหุ้ง
อ๋อ
ที่อาจดูบ่เผ็ดได้พี่น้อง แต่ว่ากินไปกินมามันเริ่มเผ็ด
พริกเขียวพี่น้อง
อืม หนังไก่เพิ่นก็กรอบกรอบเนาะ
หนังไก่กะเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
ถ้ามีอัน
ขายดีได้หนังไก่
หม้ออบหม้ออบไฟฟ้านี่ เตาอบบ่ของห้อง
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้กินอยู่ เขาสิมาทอดเอามันสินานได้กิน
หม้ออบลมร้อนได้บ้าง
แม่นอืม อืม
เฮาก็บ่ค่อยสะดวก
ถ้ามีหม้ออบนี่มันประหยัดเด้แบบมันแป๊บเดียวเนาะ
แม่น
ผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์เขาได้เลยนะ
เนี่ย
อืม อืม
งั้นพี่น้องกินผักนำกัน อืม เก็บหางมันออกก่อน ตัก น้ำปลาแดกราดไปเลย
อืม
เอาเข้าปาก
อืม อืม สิบ่ได้ซดฮอดน้ำปลาร้าบ่ กินอาหารยามหิวนี่เหมือนเติมพลังเนาะเติมพลัง
มันปอบ
<laughs> พอ อืม
เริ่มไม่ก่อนเนอะ
กรอบแฮงอืมกรอบแฮง มีแต่แนวกรอบๆ
กรอบด้วยกับ บักแตง
แม่น โอ้ยแบบ <laughs> ถ้าบ่ปากบ่เว้าก็คือแซ่บแฮงนะพี่น้อง อืมอืมกุ้ง เต็มคำเลย
สั้นแต่เนาะ มันขาดเนาะ โอ้แป้ว ยังยืนกันยำคันเลยว่าแป้ว
อืมผักทอดนี่ก็แซ่บเด้กรอบไหม ผู้ใดอันสายผักนี่พี่น้องถูกใจเด้
สลัดคอร์ดหรือเปล่า
อืมสลัดทอดแม่ ห้องแบบกันเองไงผักคอด
หอมของเนี่ยครับ ปล่อยผ่านเลยได้อพี่น้อง
อืม
มาชน ชนกุ้งกันเถอะ
อืม อืมครับ
แซ่บทุกอย่างมัน
อยากลองอ่ะซื้อกุ้งตัวใหญ่มาเฮ็ดซาชิมินะคือเขา
บ่
เนื้อแซ่บอืมเนื้อเป็นตาหวานแฮงเนาะ
กุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งหยัง
บ่ฮู้กุ้งลายเสือไซส์ยักษ์บ่
เออ เอาเรื่องเลยราคา
ต้องหาสปอนเซอร์ละ
สองตัวพันหนึ่ง
อืม ง่ายครับ
เอากุ้งแม่น้ำเอากุ้งอันทะเลไปเลย
อืม ให้มากินตำกุ้งสดเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ อืม อืมครับอืม หนังไก่นี่ไปก่อนเด้อ
ขายดีสุด
เออ
หนังไก่ขายดีมากๆอืมโอ้
อืม
คนใหญ่แท้ คือชิ้นใหญ่แท้
โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว แต่ก็ดีเด้ที่บ่เจอเผ็ดก็เผ็ดไห้เลยเด้
ซูซ่าซูซ่า
อืม
อืมขม
อืม
อืม อุ้ย อืม อืม
เป็นหยัง
ส้ม
แต่ว่ากินกับข้าวเจ้าพอดี
มันบ่
ให้กินเลน
ส้ม
แม่น
นั่นพี่น้อง
บักขามล้น
อืมมะขามหัว
อืม
หัว หัวใส่ อยู่ดีเสื้อก็หด
มีหัวเสือหด
อืม ใส่แล้วก่อนมันยังไม่หดขนาดนี้เลย โอ้ยสด
อืม
ยอด ไหน
ทั้งเผ็ดทั้งสม
อืม แป้ว ได้ไหม
แล้ว ให้ให้
อาการเป็นยังไง
มันเผ็ดนะทั้งเผ็ดทั้งอิ่มนั่นแหละ
มาพี่น้องตัวสุดท้ายละ
แซ่บแฮง บ่เหลือ
บ่เหลือแล้วพี่น้อง เหลือแต่ผักอีกตามเคย
กะ แซ่บแฮงพี่น้องหมด หมดทุกอย่างละ กะ มื้อนี้กะขอตัวลาไปก่อนเนาะมื้อหน้าฟ้าใหม่
พ้อกันใหม่พี่น้อง ก็ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อพี่น้อง สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
แม่น สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ มื้อหน้าเดี๋ยวเราก็สิหาแนวแซ่บๆมาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณจ้า